นาแล้วก็ทำไมนะ
เขาจะแยกตัวเราลงโทษในนรกไหมครับ
อ๋อเขาจะแยกเราไปลงโทษไหม ไม่อะนะ ไม่เกี่ยว คือ เราต้องเข้าใจหลักเหตุผลและหลักสัจจะความจริงก่อนว่า นรกเนี่ยมีที่เดียว สวรรค์ก็มีที่เดียวมนุษย์ก็มีที่เดียวก็คือโลกนี้สัตว์เดรัจฉานก็มีที่เดียวก็คือโลกนี้เหมือนกัน เทวดาก็มีที่เดียวดังนั้นทุกอย่างเนี่ยมันมีหนึ่ง เขาเรียกว่าหลักสัจจะความจริงของโลกนี้มันจะมีหนึ่งเดียวไม่มีสอง ดังนั้นคำว่าความจริงเนี่ยไม่ว่าเราจะลบหลู่ดูหมิ่นศาสนาใดก็ตามเราจะต้องรับผลของการกระทำด้วยการดูหมิ่นนั้นก็ต้องรับผลไม่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาเราจำไว้นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาเนี่ย ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนาแต่มันเป็นหลักสัจจะความจริงของสังสารวัฏนี้เป็นระบบที่มันเป็นของมันเช่นนั้นเองอยู่แล้วดังนั้นไม่เกี่ยวว่าศาสนาจะแย่งตัวไปลงโทษไม่เกี่ยวแต่มันเป็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือต้องรับผลของการกระทำตามเหตุตามปัจจัยไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาศาสนาเนี่ยมันมีภายหลังจากสังสารวัฏนี้จากระบบธรรมชาตินี้การเกิดการแก่การเจ็บการตายเนี่ยมันมีมาก่อนที่จะมีศาสนาอยู่แล้วแต่ศาสนาเนี่ยเขาแค่ไปค้นพบว่ามันมีระบบแบบนี้อยู่จริงๆในโลกจึงนำมาบัญญัติสั่งสอนแก่เรา ดังนั้นการรับโทษรับผลของการกระทำจึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาเลยศาสนาเนี่ยเป็นแค่แนวแถวแนวทางในการบอกสอนแก่เราแต่ที่เหลือเราต้องเป็นผู้รับผลจากการกระทำของตัวเราเองเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาทำแบบไหนจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นเสมอ ประมาณนี้เนาะ